คือว่าเมื่อก่อนเนี่ยที่ว่าโด่งดังขึ้นมาก็เพราะว่าน้ำตกเนี้ยมันเป็นลักษณะเห็นไหมฮะว่าชันมากนะครับสูงมาก พอช้างเขาพาดจากข้างบนนะครับแล้วก็อีกเขาเรียกมีตัวหนึ่งเขาพาดถูกกระแสน้ำพัดมา อีกตัวก็พยายามจะช่วยกันนะฮะช่วยกัน ช่วยตัวที่ถูกน้ำพัดนะครับ แล้วสุดท้ายกระแสน้ำมันแรงก็เลยพัดช้างเกือบทั้งโขลงนะครับ ตกลงมาเสียชีวิตหลายตัวเลยหลายเชือกเลยทีเดียวเชียวฮะ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Guyuptome Channel นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เขาใหญ่นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวที่เขาใหญ่กัน มาดูนะครับว่าเขาใหญ่มีอะไรน่าเที่ยวบ้างนะครับ และที่แรกที่เราจะพามาเที่ยวนะครับ ก็คือโบนันซ่าเอ็กโซติกนะครับ ซึ่งที่นี่ก็จะมีเป็น พูดง่ายๆก็คือสวนสัตว์นะครับ ซึ่งจะมีสัตว์ที่แบบแปลกๆ สัตว์ที่แบบว่า ไม่ค่อยเคยเห็นมาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูว่าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะครับ ไปกันเลยจ้านี่นะครับ เวลาเราซื้อคูปองบัตรผ่านประตูมา เราสามารถเอาบัตรผ่านประตูมาแลกอาหารให้กับน้องๆสัตว์ได้นะครับ นี่จุดแลกอาหารเขาอยู่ตรงนี้นี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แลกอาหาร
เพชรทานตะวันให้นกที่อยู่ในซุ้มตรงข้ามกับสิงโตนะคะแครอทให้ได้เกือบทุกตัวนะคะ
ครับ โอเคครับเราก็ได้ จุดแรกนี่นะครับ ก็คือม้าแคะนะฮะเข้ามาถึงปุ๊บก็จะเจอม้าแคะเลยทีเดียวเชียว ฮะนี่ น้องมาแล้วน้องมาแล้วเอ้ยน่ารักน้องขี้อ้อนด้วย น่ารักน่ารักน่ารักนิ่ม น้องน่ารัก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  นี่ตรงนี้ก็มี พอเห็นมาปุ๊บเขารีบเดินมาหาเลยนะ ระวังม้ากัดเหรออีระวังม้ากัดม้ากัดอี ม้ากัดม้ากัด เอาวะ ให้ตัวนี้ก่อนให้ตัวนี้ เอากินดิเร็วๆ เออ หมดแล้ว ไอ้ ไม่ให้กินแล้วเฮ้ยตรงนี้ นี่ห้ามให้เม็ดทานตะวันนะฮะ อันนี้เป็นลิงกระรอกสรุปแล้วหนูเป็นลิงหรือหนูเป็นกระรอกอะลูก เนี่ย <laughs> ลิงกระรอกอะ ลิงกระรอก ลิงกระรอกไม่ให้กินเม็ดทานตะวันนะฮะ
มันคือลิงเหรอ มันไม่ใช่คิงคองเหรอ
สวัสดีจมูกเป็นไรอะลูกนะจมูกเป็นไร จมูกเป็นไร จมูกถลอกหมดแล้วเนี่ย แสดงว่าโซน จมูกถลอกก็ปะลูก จมูกถลอกเลย มีให้กินเอาปะอุ้ย เคี้ยวกรุบๆเลยอ่ะ ไป งัวมาแล้ว งัว ให้ตัวเล็กให้ตัวเล็ก ให้ตัวเล็กหน่อยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เป็นยีราฟ
นี่ยีราฟนะฮะกินป่ะลูก ไม่กินอ่ะตัวนี้ งา ลิ้นยาวเชียว
วางถ่ายถ่ายให้มั่งดิ
ยัดรูจมูกมันดิพี่
เฮ้ยไปแกล้งมันทำไมวางถ่ายให้หน่อยดิ
นี่ต้องใกล้เลย
ตรงนี้นะครับจะเป็นเต่าสุคาต้านะครับถือว่าเป็นเต่าอีกชนิดเต่าบกอีกชนิดหนึ่งนะฮะที่มีความใหญ่ เป็นลำดับต้นๆของโลกนะครับก็จะมีแบบว่าน่าจะเป็น เต่าที่มีขนาดเต่าบกที่มีขนาดใหญ่1 ใน 3นะครับของที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ พันธุ์นี้จะถือว่าใหญ่เป็นอันดับ3ในโลกนะครับมันจะมีใหญ่กว่านี้อีกนะฮะ และจุดท่องเที่ยวต่อไปนะครับที่เราจะพามาก็คือหลวงพ่อทวดเขาใหญ่นะครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็จุดเช็คอินของที่เขาใหญ่นะครับซึ่งที่นี่ก็ถือว่าเป็น รูปปั้นของ <coughs> หลวงพ่อทวดนะครับที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะเขาบอกว่าประมาณนั้นนะครับซึ่ง ถ้ามองจากตรงนี้ก็คือจะเห็นเลยนะครับนู่นเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับไป
ภิกขเวอุโภ ภันเตอนุปคัมมมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิ
และด้านข้างขององค์หลวงพ่อทวดเนี่ยนะครับเมื่อเรากราบไหว้ขอพรเสร็จปุ๊บเราเดินมาทางด้านซ้ายของหลวงพ่อทวดนะครับเราก็จะได้มาเจอในส่วนของสวนแคคตัสนะครับซึ่งตรงนี้คือเข้าชมฟรีนะครับนี่นะครับซึ่งอยู่ด้านหลังเรานี่เลยนี่สวนแคคตัสแล้วก็จะมีแบบว่าเป็นสวนดอกไม้นะครับซึ่งอยู่ตรงนี้หากเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาเรียกว่าสวนสัปปยะนะฮะซึ่งตรงด้านหลังนี้ก็คือจะเป็นสวนดอกไม้นะครับเราสามารถเข้าไปแล้วก็อาจจะร่วมทำบุญนะครับก็คือแล้วแต่เลยตามศรัทธานะฮะเดี๋ยวเขาจะมีตู้แบบว่าบริจาคให้แต่เขาไม่ได้เก็บตังค์นะครับโอเค และที่นี่นะครับเขาจะมีเวลาเปิดปิดนะครับ เขาจะเปิดตั้งแต่ 8:30 นจนถึง 4:30 นนะครับ 4 โมงเย็นนะฮะช่วง 4 โมงเย็นก็คือ 4:30 นนะครับเขาก็จะปิดนะฮะมาได้ทุกวันนะครับสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ เดี๋ยวเราลองเดินไปดูตรงจุดที่เป็นหอส่องสัตว์นะครับเรามาดูว่าเราจะได้เห็นสัตว์อะไรบ้างไหมนะฮะซึ่งต้องเดินเข้าไปอีกประมาณ900 เมตรนะครับจากจุดที่เราถ่ายเมื่อสักครู่นี้นะครับตลอดสองข้างทางมันจะมีแบบว่าเป็นลักษณะเป็นทางที่สัตว์เขาเดินเข้ามานะฮะ โอเคไปเดี๋ยวเราเดินไปดูเรื่อยๆนะครับ แล้วตอนนี้นะครับเราก็เดินมาจนถึงหอคอยส่องสัตว์แล้ว นะครับซึ่ง ตอนนี้ มีนักท่องเที่ยวมา เยอะเลย อุ้ยตกใจอุ้ยนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนู่นนกเงือกนกเงือก เราได้เห็นแล้วนะครับ หนึ่งชนิดคือนกเงือกนะฮะ และจุดต่อไปที่เราจะพามานะครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวภายในเขาใหญ่นะครับซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่ก็คือน้ำตกเหวนรกนะครับซึ่งน้ำตกเหวนรกเนี่ยในเมื่อก่อนเนี่ยนะครับจะโด่งดังมากเพราะว่าช่วงที่หน้าฝนนะครับจะแบบว่าน้ำตกเนี่ยจะแรงนะครับแล้วที่คนรู้จักทำให้คนรู้จักน้ำตกเหวนรกก็เพราะว่ามีช้างนะครับเป็นโขงนะครับเขาเดินข้ามน้ำตกเนี่ยแล้วก็เขาเรียกโดนน้ำพัดตกลงไปที่น้ำตกนี้นะครับทำให้ตายไปหลายตัวเลยนะฮะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมด้านในกัน ตรงจุดนี้นะครับก็จะเป็นบันไดที่ลงมานี่ก็ค่อนข้างจะชันนิดนึงนะครับเวลาใครมาก็ต้องระวังนิดนึงนะฮะอย่ามัวแต่เดินถ่ายรูปหรือชม วิวชมบรรยากาศนะครับเพราะอาจจะ พลาดตกบันไดไปได้เพราะว่าค่อนข้างจะสูงแล้วก็ชัน นะครับนี่ <laughs> เห็นไหม ฮะ แล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับกับน้ำตกเหวนรกซึ่งอย่างที่บอกนะครับ น้ำตกนี้เป็นที่รู้จักแล้วก็เขาเรียกเป็นที่รู้จักก็เพราะว่า ด้วยเหตุการณ์นะฮะในเมื่อก่อนเนี่ยเหตุการณ์ก็คือช้างทั้งโขงครับเขาตกลงมาจากข้างล่างนี้นะฮะพอตอนช่วงที่เป็นหน้าน้ำนะครับ ช้างเขาจะเดินไปกินน้ำอยู่ด้านบนแต่ว่าช่วงที่เป็นลักษณะของหน้าฝนนะเขาจะมีน้ำเยอะนะครับแล้วก็น้ำแรงนะฮะแต่ที่เรามาเนี่ยมันเป็นช่วงหน้าหนาวนะครับเพราะฉะนั้นคือมันจะไม่เห็นน้ำเยอะนะครับเพราะฉะนั้นคือว่าเมื่อก่อนเนี่ยที่ว่าโด่งดังขึ้นมาก็เพราะว่าน้ำตกเนี้ยมันเป็นลักษณะเห็นไหมฮะว่าชันมากนะครับสูงมาก พอช้างเขาพาดจากข้างบนนะครับแล้วก็อีกเขาเรียกมีตัวหนึ่งเขาพาดถูกกระแสน้ำพัดมาอีกตัวก็พยายามจะช่วยกันนะฮะช่วยกัน ช่วยตัวที่ถูกน้ำพัดนะครับแล้วสุดท้ายกระแสน้ำมันแรงก็เลยพัดช้างเกือบทั้งโขงนะครับตกลงมาเสียชีวิตหลายตัวเลยหลายเชือกเลยทีเดียวเชียวแหละนะ แล้วสุดท้ายเขาก็จะต้องแบบว่าเอาเขาเรียกอะไรเอาซากนะครับไปแบบว่าไปฝังซึ่งตรงนี้ก็คือก่อนหน้านี้ก็จะมีลักษณะว่า ซากช้างก็จะแบบลอยกันตุ้มเม้งตุ้มเม้งเต็มตรงนี้เลยนะครับเพราะเนื่องจากว่า เขาตกมาจากข้างบนสุดท้ายก็เสียชีวิตหมดนะครับ เพราะในบริเวณนี้ก็จะเป็นลักษณะของป่าที่มีความยังมีความอุดมสมบูรณ์นะครับก็คือช้างจะมีทั้งช้างทั้งสัตว์ป่าต่างๆก็คือจะอยู่ในที่นี้นะครับก็คือในเขตอุทยานเนี่ย ก็ยังมีอยู่เยอะนะครับเรามาตอนเรามานี่เราก็ยังเห็นนกเงือกเห็นลิงเห็น สัตว์ป่าต่างๆนะครับในส่วนนี้ก็คือเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปชมอีกจุดหนึ่งซึ่งถือว่าเป็น จุดเช็คอินเวลาเรามาที่ เขาใหญ่นะครับก็คือจะมีน้ำตกเหวนรกนะครับและอีกจุดนึงก็คือเหวสุวัตนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปที่น้ำตกเหวสุวัตอีกนะครับ และจุดเช็คอินของเขาใหญ่จุดต่อไปที่เราจะพามานะครับก็คือน้ำตกเหวสุวัตนะครับซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งน้ำตกภายใน เขาใหญ่นะครับที่เวลาเรามาเที่ยวเขาใหญ่ต้องมานะฮะก็คือจะมีน้ำตกเหวสุวัตน้ำตกเหวนรกเป็นน้ำตกที่แบบว่าขึ้นชื่อของที่นี่นะฮะที่เป็นที่พูดถึงซึ่งจริงๆแล้วก็ยังมีแบบว่าผาเดียวดาย แล้วก็ยังมีอีกหลายๆจุดนะครับ แล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับกับน้ำตกเหวสุวัตซึ่งที่เห็นอยู่นี่เป็นช่วงของน้ำตกที่อยู่ในช่วงหน้าหนาวเนาะเพราะฉะนั้นน้ำจะไม่ได้เยอะนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากเห็นน้ำเยอะๆนะครับก็ต้องมาช่วงประมาณช่วงหน้าฝน นะครับน้ำจะเต็มมากกว่านี้นะฮะ แต่ตอนนี้ก็คือเขาก็ยังมีน้ำให้เราได้เห็นแต่ไม่ให้ลงเล่นนะครับเพราะว่าตรงนี้จะเป็นลักษณะของน้ำลึกนะฮะก็คือจะเป็นเห็นเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าลึกประมาณ5 เมตรซึ่งอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ถ้าเกิดว่าเราไปว่ายน้ำนะครับอาจจะจมน้ำได้เพราะฉะนั้นคือเขาให้มาถ่ายภาพแล้วก็มาชมความสวยงามเฉยๆ นะฮะโอเค ไป เดี๋ยวเราพาไปชมในจุดอื่นต่อนะครับ และจุดต่อไปของเขาใหญ่นะครับที่เราจะพามาก็คืออ่างเก็บน้ำสายสอนนะครับซึ่งถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งภายใน อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับที่ สามารถมาถ่ายภาพนะครับแล้วก็มานั่งพักผ่อนได้เพราะเนื่องจากว่าอากาศเย็นมากเย็นสบายนะฮะเพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นลมเย็นๆจากน้ำนะฮะซึ่งอ่างเก็บน้ำเนี่ยถ้าเป็นช่วงเย็นๆนะครับบรรยากาศจะดีมากนะฮะเพราะเขาจะมีแบบว่าเป็นสะพานรูปหัวใจนะครับอยู่ตรงนี้สามารถเดินมาถ่ายภาพนะครับแล้วก็มานั่งเล่นพักผ่อนกันได้นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพาไปชมอ่างเก็บน้ำสายสอนกันนะครับ 3และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นการพามาเที่ยวเขาใหญ่นะครับหลายๆจุดนะครับที่ อยู่นอกเขาใหญ่ก็มีนะครับและจุดที่สำคัญเวลาเรามาเขาใหญ่ก็คืออย่างเช่นน้ำตกนะครับแล้วก็ อย่างตรงเนี้ยนะครับก็คืออ่างเก็บน้ำนะฮะซึ่งอยู่ภายในอุทยานแห่งชาติ เขาใหญ่นะครับแล้วก็อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ยก็ถือว่าเป็น อุทยานแห่งชาติที่ได้ขึ้นทะเบียนของยูเนสโกด้วยนะครับทาง เขาเรียกอะไรเป็น ธรรมชาตินะครับถือว่า หากใครมาที่เนี่ยนะครับก็ลองแวะมาเที่ยวกันดูนะครับและถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Guyuptome ไว้ด้วยนะครับเอาละอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหนหรือพาไปชิมอะไรใหม่ๆอร่อยๆจะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับ Guy Uptome Channel กับช่วงตลอนกับกายนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ